อาจจะเป็นครั้งแรกๆนะครับที่ประธานสภาซึ่งจะเป็นประธานรัฐสภาโดยตำแหน่งนั้นมีความจำเป็นกับพรรคการเมืองโดยเฉพาะพรรคการเมืองอย่างก้าวไกลและเพื่อไทยตอนนี้ทั้งสองพรรคพูดมาชัดเจนว่าตำแหน่งตำแหน่งนี้สำคัญสำหรับการขับเคลื่อนทางการเมืองหลังจากนี้ครับ
ครับ อ้าวต้องบอกว่าเริ่มเลยนะ
ครับ
พรรคอันดับหนึ่งก้าวไกลเนี่ยนะเขาบอกอันนี้จำเป็นเลย
อืม เป็นแบบเป็นดูย้อนหลังไปก็พรรคอันดับหนึ่งทั้งนั้นแหละ
เป็น ถูกต้อง
เออเป็นประเพณีปฏิบัติ
นี่
แต่ว่าครั้งที่แล้วไม่ใช่พรรคอันดับหนึ่งนะ
อ่า
เขาบอกมีเงื่อนไขพิเศษ
อ่า
อ๋อ และครั้งนี้มีเงื่อนไขพิเศษไม่ได้เหรอ
มีมี
นะครับต้องไปดูนะครับว่าทำไมก้าวไกลคิดอะไร
เออ
นะครับที่ ทำให้ตำแหน่งประธานสภาเนี่ยต้องยืนยันว่าต้องเป็นคนของก้าวไกลนะครับ
เออครับ
แล้วก็เพื่อไทยเองก็ประกาศตั้งแต่แรกนะ
อืม
ว่าต้องเป็นของเพื่อไทย
เออแปลกดีนะ
นะเพราะว่าคุณได้นายกไปแล้ว
อ่า
แต่สุดท้ายเนี่ยนะช่วงตอนต้นสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยปรากฏว่าเหมือนมีข่าวว่าเพื่อไทยจะยอม
ใช่ไหมเหมือนเหมือน
อืม
เหมือนมีข่าวแล้วก็ก้าวไกลนะครับโดยคุณชัยธวัฒน์ตุลาธนออกมาขอบคุณเลย
เหมือน
แล้วคนที่บอกเหมือนเพื่อเพื่อไทยจะยอมนี่ใครพูดไหมคุณภูมิธรรมใช่
อ่า อันนั้นเขาเรียกมัด อ่า
อ่า
ไหมและคนที่มาค้านหลักตัวแกนหลักคือคุณเนศร
อ่า
อ่า
เขาบอกสองนี่สองสหายนี้สนิทกันนะจริง
นะครับ อืม
ดูนะ
ครับ
ตอนนี้ก้าวไกลฟอร์มแปดพรรคร่วมรัฐบาลด้วยกัน
ครับ
เจรจาเรื่องแรกครับ
อืม
เรื่องแรกคือตำแหน่งประธานเก้าอี้รัฐสภานี่แหละและประธานสภานี่แหละยังเดินไปไม่ถึงไหนเลยครับ
เฮ็ด
แล้วเราไม่ต้องพูดไปถึงตำแหน่งรัฐมนตรีนะ เอาเก้าอี้ตรงนี้ก่อน ตรงนี้หนักหน่วงแล้วทำไมครับ
ก้าวไกลเนี่ยเขาบอกว่าเหตุผลที่จำเป็นต้องประธานสภาและ
ก้าวไกลเนี่ยมีวัตถุประสงค์
อ่า
เป็นเป็นประธานรัฐสภาโดยตำแหน่งเนี่ย
ครับ
มีสามวาระ
อ่ะ
หน้าที่ทำสามวาระ
หนึ่ง
วาระแรกผลักดันกฎหมายที่ก้าวหน้าตรงนี้ก็บอกแล้วว่ามีอยู่ในไอ้วาระเนี่ยสี่สิบห้าฉบับ
อ๋อ ทั้งสุราก้าวหน้า
โอ้อยู่นี่เลย
ทั้งเรื่องความเท่าเทียมกันเรื่องของกระจายอำนาจ
เอาเลย นี่
หน้าที่ประธานที่เขาต้องการ
เขาต้องการ
อันที่สองผลักดันในการแก้ไขรัฐธรรมนูญที่เป็นประชาธิปไตย
อันนี้แสดงว่าจุดร่วมนี้ทุกพรรคเหมือนกันครับ
ถูกต้อง
อ่า
วาระที่สามต้องการผลักดันหลักการรัฐสภาโปร่งใสและประชาชนมีส่วนร่วม
อ่าอันนี้แสดงว่ามีเจตนารมณ์ชัดเจน
สามวาระ
ครับ
สามวาระ
เอาแล้ว
แล้วไม่มีวาระที่สี่เหรอ
วาระอะไร
ความมั่นใจในตำแหน่งนายกรัฐมนตรี
มันก็แฝงๆในนี้
เออ ไอ้วาละ
เพราะ การเรื่องของประธานสภาเนี่ยนะครับนอกจากการผลักดันสามวาระเนี่ยเขาไม่บอกหรอกว่าโอ้ยฉัน
อ่า
ใช่
ต้องการเก้าอี้
คราวนี้ถามว่าแล้วเกมทั้งหมดอ่ะมันทำไมมันถึงมาแย่งกันอยู่ที่ตรงนี้ครับ
อืม
อ้าว
เหตุผล
ฝั่งก้าวไกลเขามีก็มีเหตุผลเขาบอกว่าเขารู้ตัวว่าเขาจะฝ่าด่านสวยาก
ครับ
หมายถึงว่าตำแหน่งนายกอาจจะไม่ได้
เพื่อมาเลือกนายก ถูก
เขาเลยจะใช้วิธีแบบนี้ไปถึงปั๊บเนี่ยประธานสภาเนี่ยจะเป็นคนยื่นต่อศาลรัฐธรรมนูญตีความ
อ่า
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 ตีความน่าสนใจนะก็คิดว่าแคนดิเดตนายกเนี่ย เป็นสถานะหรือตำแหน่ง
อืม
อ่า
เพื่อยื้อก่อน
อ่าอ่า
ยื้อจังหวะ อันที่สองได้ประธานสภาเนี่ยโหวตนายกหลายรอบสังคมกดดันสวไหม
อ่าแน่นอน
ถ้าประธานสภาเป็นเพื่อไทยผมว่าน่าจะไม่เกินสองครั้ง
อ่า
ก็ยุติ
ยุติ
แต่ถ้าเป็นประธานจากก้าวไกลเนี่ยโหวตแล้ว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 แล้วสังคมจะกดดันใครกดดันสวครับ
กดดันสว
เป็นเพราะปัญหาสวและพอกดดันสวปั๊บอยู่ในสภาออกนอกถนนแน่นอน
กดดันสภา อ่า
แน่นอน
อืม
นี่คือเหตุผลของก้าวไกล
แล้วออกนอกถนนแล้วอำนวยความสะดวกด้วย
อ่า
ในเขตรัฐสภา
เออ
ในเขตบริเวณรัฐสภาอำนาจของใคร
ประธานสภา
หน้าประธานสภา
อ่า
เห็นไหมล่ะเห็นไหม
อ๋อ
สอตำรวจตำรวจจะไปบอกกันเกินอะไรเงี้ย
ล่ะ อ่า
ได้ไหม
ก็ก็ได้
ได้ อันนั้นฝั่งก้าวไกล
เพราะจะมีทั้ง on ground และออนไลน์แน่นอนช่วงนั้นนี่ฝั่งฝั่งเพื่อไทยต้องการเพื่ออะไรคิดว่า
ถูกต้อง
ฝั่งเพื่อไทยด้วยความที่เป็นพรรคใหญ่ห่างกันแค่สิบ
เออ
และเป็นพรรคที่มีอิทธิพลสูงเพราะนั้นเหตุผลแรกก็คือที่อธิบายต่อสาธารณะที่จำเป็นอ่ะ ถ้าคุณได้นายกไปแล้วประธานสภาต้องฉัน
แต่เหตุผลข้างหลังเมื่อกี้พี่ช้างก็พูดเพื่อไทยเขาก็อ่านเกมแล้วว่ามีโอกาสที่พลิกขั้ว
ถูก
เพื่อไทยจะตั้งรัฐบาลมากเพราะนั้นตัวแปรใหญ่เพราะต้องอาศัยเสียงตั้งรัฐบาล
ถูก เห็นไหมล่ะ
ใช่
นี่ไงเกมคุมเกมไง
อันนี้คือคือวาระที่ซ่อนเร้นจากวาระนี้
ถูกต้อง แล้วเพื่อไทยเขาอาจจะมองนะ
เออ
ไอ้ในร้อยสี่สิบเอ็ดอย่านับร้อยสี่สิบเอ็ดสิ
เออ
อย่างนับร้อยสิบเอ็ด
เออผมมีคนหนุนผมอีกเก้าบวกสอง
เออเออ
อ๋อเก้าบวกสองอีกโอ้โ
อ่า
เห็นไหมล่ะเห็นไหมล่ะ
ห
ผมไม่บอกพรรคนะไปหาเอาเอง
อ่าอ่าอ่า
เก้าบวกสองเนี่ยโอ้นี่รู้เลยเนี่ยเก้าเนี่ยโอ้สิบไหมหรอไม่ใช่เก้าสิบสิบสิบ
อ่ะ
ตัวเลขผิดสิบ
เก้าเก้า
อ่า
เก้าเหรอ
ในในแปดพรรคอ่ะ
อ๋อในแปดพรรคอ๋อโอเคโอเค
ยังยังไม่พูดถึง
เออ
ในอีกอีกซีกหนึ่ง
เห็นภาพไหมครับ
อ๋อเหลืออีกสิ่งหนึ่ง
ว่าอำนาจการต่อรองในเรื่องเกมยึดเก้าอี้เนี่ยมันไม่อยู่ในอำนาจการต่อรองที่เบ็ดเสร็จเด็ดขาดโดยก้าวไกลครับ
ครับ
เพื่อไทยก็อาศัยตรงนี้แหละครับมาเป็นเกมต่อรอง